บ้านตาอ๋องนะครับ วันนี้ มาถึงแล้วนะครับ ไม่เคยเจอนะครับ ที อี หรือว่าหลวงตาภาพยนตร์เนี่ยผมไม่ได้เจอ เป็นปีแล้วนะครับ วันนี้ต้องตามมาครับ มาสัมผัสกับระบบเสียง Heritage แล้วก็ ตู้เทอร์โบแปรผันนะครับ ซึ่งไม่ได้ฟังจริงๆมาเกือบปีแล้ว วันนี้ต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ แล้วก็มาเจอหนุ่มๆรูปหล่อตรงนี้ อย่างนี้แหละที่ผมไม่อยากมา
มีแต่พงเจ้าชู้บ่
ถ้ามาแล้วผมจะมาเจอแล้วผมจะแพ้เขา
ปวนปวนรถจอล
ครับผม
ปวนเจริญ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ วันนี้เทอร์โบแฝดนะครับ ข้างละสิบแปดนะครับ เอ้ย ดอกสิบแปดข้างละยี่สิบสี่นะดอกแฝด สามสี่สิบสองนะครับ อันนี้แหละ เทอร์โบแปรผันของจริงครับ โอ้ฮักเดาเลยสวัสดีครับ งี้นะฮะแต่เคลียร์เต้เหรอ กินอะไรตัวนาหมด ตะดอตะลงบ่ นี่ครับดูใกล้ๆไม่ได้ฟังนานนะครับวันนี้ก็ต้องรอฟังให้ได้นะครับ เอฟ ซี ก็มานั่งรอตามร่มแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถหน่วยของ LT นะครับหรือว่าหลวงตานะครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยสองนะครับ เอ สองสองสอง พลังเสียงของ เอ สองสองสอง เมื่อก่อนก็เป็น ทาร์ปนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็น Infinite เอ้ย เปลี่ยนมาเป็น Heritage นะครับ แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนลงนะครับวันนี้คิดว่าเป็น Heritage นะครับ Heritage ลงคู่กับตู้นี้ก็เสียงก็ออกมาดีนะครับเสียงใช้ได้ ส่วนจอใหญ่ของ LT ก็ เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ตัวนะครับ ตัวนั้นก็ จอใหญ่นะครับจอใหญ่ เดี๋ยวกุมภานี้ได้ข่าวว่าจะไปลงสี่สิบกว่าเมตรนะครับ แถวแถว ถ้าจำไม่ผิดอุดรหรือเปล่า วันนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับลง เอ สองสองสอง ก็ ระบบเสียง เดี๋ยวมาสัมผัสกันครับเย็นนี้ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ของหลวงตาของ LT ก็เคยสัมผัสมาแล้วนะครับว่าดังระดับไหน อยู่ในขนาดไหน ที่บ้านตาอ๋องนะครับตรงนี้ ตำบล จารพัฒน์เนาะตรงนี้
น้องเหล็กจัดเพื่อน
ขึ้นขึ้นน้องเล็ก
ฮะ
น้องเล็ก
ขึ้นน้องเล็ก
ใช่เหรอ
ใช่เอง มันนะ
ก็ว่าจารพัฒน์นะ
ตามปักหมุดเยอะก็ขึ้นเนาะ
ตามตะลักตามนู่นจัดเพื่อนแต่มันนั่นอยู่ทำเอาตามขนมเล็ก
อืม
ตามปักหมุดขนมเล็ก
จี พีเอสก็ขึ้นน้องเหล็ก
ก็มา Google Map โมวิมันเหลิงมันไม่ขึ้น
นี่จับเราเนื้อกำลังเนี่ยจีเบีย
มันมันมันแยกตรงประดูนะประดูก็จารพัฒน์
บาท
ตรงนี้ก็จารพัฒน์เลยเห็นบุกงานอยู่จารพัฒน์
น้อยบุงานกี่ถ้าจัดเพื่อน
เออ
จัดดู
มัดบารถเตรงโมกีโมปิสโรเรียม แต่เอาตเตรงทางสโรเรียมเลยกีสเกิลให้สโรเตรงอ่ะตลอด ขนาดเตรงมือจ้าเด้อมือจ้ากี่ท่ามันคือลือเต้สโรนี่นะ
หรือตาอ๋องตอนแรกคิดว่าตาอ๋องนู่นเลย
น้อยมันน่าตัวน้อย
กีท่า กีท่านู้ตองหน่อยเนาะท่า
อืม
อันนี้มาถึงแล้วครับก็เป็นตาอ๋องนี่
องสีขอ
ตาอ๋องศรีขอรภูมิก็มี
ตองตองเซเซได้เคียตองยังตองยืงหน่อยเซได้เคีย
เออ
ตรงเสีย
ตาอ๋องนี้เป็นตาอ๋องสีขอไปเลยงานยกให้ อันนู้นเป็นตาอ๋องบ้านเรา
ต้องอำเภอเมืองก็ได้
เออ
ปลายซอกไปนอนออกซอยเคีย
บ้านแฟนของคุณเอ็ม
ปลายซอกปลายซอกไปนอนกับซอยนี้ซอย
ตาอ๋องเป็นบ้านแฟนของเอ็มใช่ไหม แฟนของเครปอยู่ตำบลอะไรนะ
โอ้ยอย่ายาว เป็นทุกที่
ไม่ธรรมดาไอ้ดูนี่ดูดูดูข้างหลังน่ะแอบส่องน่ะแว่นดำไม่ธรรมดานะเนี่ยซ่อนสายตาพิฆาตไว้
พงพ่อค้านี่เมียเยอะ
ก็เขาไม่ธรรมดาวันนั้นพี่เห็นกับตา สาวๆเดินผ่านแอบจกของใส่ถุงแล้วค่อยมาข้างหลัง
แน่
เดินไปก็เขาจะอย่างเงี้ย ไปยื่นให้ยื่นให้
นั่นน่ะ นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ
<laughs> ไม่ธรรมดาแต่ละคนอ่ะ
เรือ
ไม่ต้องสอนเยอะดีแล้วรุ่นนี้ไม่ต้องสอนเยอะ
เรือชนเดินเรือ
อันนี้ทางเจ้าภาพก็ เอา
โดยสภาพตัวโกรมัน
ศพไปนั่นแล้วครับ
กลับจากวัด
กลับจากวัดหมดแล้ว ส่วนหนังก็ยังตั้งไม่เสร็จนะครับผมก็ได้ถ่ายแค่ให้รู้ว่าวันนี้ทีอีภาพยนตร์หรือว่าหลวงตา
เจ้าที
เออ
ดี
LT พระเจ้ามันลิ้นมันจะพันกันมัน
คัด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 
นี่
มันยังไม่ได้ยังไม่ได้เป๊กสักเป๊กอะพูดผิด
เรามันประกาศ ประกาศตรึย
เริ่มมันเตราเปล่าโจ
เริ่มเริ่ม
โตนาด
LT ภาพยนตร์นะครับ
น่ารึ้งเนี่ย
ครับเรียกผิดเรียกถูกก็คือ LT หรือว่าหลวงตานั่นแหละ
เฮาเฮาลูกค้ามาเด้อ
อยู่ที่
ไม่เฮาจะโดน
ตาอ๋องครับตาอ๋องวันนี้
วันนี้มี
ตาอ๋องจารพัฒนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านประดู่ถ้าหาบ้านประดู่เจอบ้านกระพีเจอก็อยู่ข้างหลังครับอยู่ทางทิศตะวันตก
ไหว้พระองค์
ประมาณหนึ่งกิโลประมาณนั้น บรรยากาศดีมากครับเนี่ยบรรยากาศโอ้โหน่าเสียตัวครับ
บรรยากาศน่า บรรยากาศน่าสุด เบื่อ
<laughs> พ่อค้าตุ๊กตาชอบชอบ ไม่รู้ชอบหรือไม่ชอบทุกวันนี่ แฟนต้องมาคุมตลอดใช่ไหม
โอ้มันที่อันตรายนะ
วันนั้นไปทั้งแม่นะที่กลับเชิงอ่ะ
คูณพอง
<laughs> แสดงว่าประวัติเราเนี่ยเริ่ม เริ่มไม่ดีแล้ว
ปล่อยปล่อยมาบ่อยๆไม่ได้
เออ
มันที่อันตราย
คืนนี้เจอกันนะครับสาวๆออกมาพี่รออยู่
ที่รออยู่ของเล่นเพียบ
ครับ ของเล่นเพียบ
ตุ๊กตาพร้อมแจก
ตุ๊กตาโรงเกลือครับ
ตุ๊กตาพร้อมแจก ฟรี
<laughs> เอาประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ